สวัสดีค่ะ ขออนุญาตตอบคอมเมนต์นะคะ ดิฉันโพสต์ เรื่องราวที่เกี่ยวกับข้องกับการเมืองนะคะ แค่พูดว่า ความหวังเนาะเรามีความหวังแล้วก็บอกว่า คุณพิธารออีกไม่เกิน4ปี เราก็พูดอย่างนี้รออีกไม่เกิน4ปี สมัยหน้าก็อาจจะเลือกมากกว่า 14.5 ล้านคนก็เป็นได้เราก็พูดแค่เป็นกำลังใจให้กำลังใจค่ะ FC ให้กำลังใจคนที่มีความคิดเห็นที่คล้ายกับเราใช่ไหมคะ ทีนี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์บางสิ่งบางอย่างที่ มันเป็นคอมเมนต์ที่รับไม่ได้จริงค่ะมันเป็นการสาปแช่งนะคะคอมเมนต์ที่แปะอยู่ข้างบนเนี่ยนะคะดิฉันก็ไม่อยากจะอ่านตรงนั้นแล้วก็ไม่รับเอานะคะไม่รับเอาคำแช่งเหล่านั้นนะคะส่วนคนที่มาคอมเมนต์น่ะเขาจะรับเอาหรือเขาจะอย่างไรก็แล้วแต่เขานะคะดิฉันจะอยากจะตอบคอมเมนต์เขาว่าการที่คนเราอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะมีสัญชาติเชื้อชาติเดียวกันด้วยไม่ควรเหยียดหยามดูหมิ่นทับถมเสียดแทงสาปแช่งกัน ในเรื่องการเมืองเท่านั้นนะคะเนี่ยไม่ใช่การแก้แค้นฝังหุ่นส่วนตัวสักนิดเดียวเลยดิฉันก็ไม่เคยรู้จักกับคุณแล้วก็ไม่เคยเครียดแค้นอะไรเราไม่เคยเป็นศัตรูกันเราก็ไม่เคยจะผิดพ้องหมองใจอะไรกันแต่แค่โพสต์แค่นั้นโพสต์แค่ความหวังของเราแค่นั้นแต่คุณกลับมาพูดแบบนี้นะคะตามที่แปะไว้ข้างบนนั่นแหละค่ะคุณถึงขั้นแบบว่าดิฉันไม่อยากจะไปแตะต้องตรงนั้นนะคะแต่แปะให้ดูเท่านั้นว่าคุณคอมเมนต์อะไรนะคะ แค่โพสต์นะคะเป็นความหวังเป็นกำลังใจสร้างพลังสร้างกำลังใจให้ FC ที่เรามีความคิดเหมือนกันนะคะค่ะแล้วคุณจะต้องมาคอมเมนต์สาปแช่งเลยเหรอคะ แช่งคนอื่นไม่พอแถมยังแช่งตัวคุณเองด้วยนะนั่นโอ้ เกินไปนะคะเกินไป อีฉันไม่รับคำแช่งเหล่านั้นนะคะส่วนคุณจะรับเองก็แล้วแต่คุณนะคะดิฉันไม่เล่นด้วยค่ะและอีฉันก็ขออโหสิกรรมให้คนอย่างคุณนะคะขออย่ามีคนแบบคุณนี่ค่ะผุดขึ้นมาในประเทศนี้แผ่นดินนี้อีกเลยนะคะ แล้วก็ถ้าดิฉันไปทำบุญทำกุศลอะไรก็แล้วแต่ดิฉันจะกรวดน้ำแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้คุณขอให้คุณมีความสุขนะคะขอให้จิตใจคุณหายจากความคิดมืดบอดเหล่านั้นนะคะขอให้จิตใจคุณกว้างขึ้นนะคะมีใจเป็นธรรมมีความคิดที่กว้างๆใจเขาใจเรานะคะคุณชอบใครคุณก็ชอบไปเราไม่ได้ไปห้ามและเราเองก็ไม่เคยบุกรุกเข้าไป ด่าทอหมิ่นแคลนใดๆต่อคุณเลยนะคะฝั่งของคุณคุณก็แล้วก็แล้วแต่คุณเราเองก็ไม่เคยไปปรามาสหรือไปสบประมาทอย่างรัฐบาลที่ติดแต่งตั้งได้แล้วนะคะ เป็นนายกแล้วแล้วก็ เป็นรัฐบาลเรียบร้อยนะคะดิฉันก็ยินดีด้วยค่ะดิฉันยินดีด้วยแล้วเราก็ดูเราก็ให้กำลังใจกันทำดีเราก็ชื่นชมนะคะทำดีเราก็ชื่นชมเราก็ไม่ได้ไปรังแกหรือไม่ได้ไปอคติใดๆนะคะคุณต้องมองอย่างนี้นะคะดิฉันแค่ความหวังของส่วนตัวดิฉันแล้วก็พวกพ้องของดิฉันที่มาในทางที่ชอบอันเดียวกันนะคะ ที่ในแนวทางที่เราชอบเหมือนกันค่ะแล้วก็ตามที่พูดนะคะดิฉันก็ขอให้จิตใจของคุณกว้างขึ้นนะคะ ระบอบประชาธิปไตยนะคะต้องเคารพความคิดเห็นคนอื่นที่เขาคิดต่างนะคะไม่ใช่มาสาปแช่งกันอย่างนี้นะคะไม่ดีเลยค่ะแต่ก็ขอบใจนะที่มาเม้นทำให้ ได้เห็นชัดเจนว่าธรรมะกับอธรรมสีขาวกับสีดำเนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะคะในสังคมไทยของเรานี้คงมีอีกเยอะนะคะที่แบบมีความคิดอคติมืดดำแบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะความหวังไม่เคยทำร้ายใครนะคะความหวังส่วนตัวของเราเนี่ยไม่เคยไปทำให้ผู้อื่นเนี่ยต้องเจ็บปวดนะคะมันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะคุณก็คิดเห็นส่วนบุคคลในบ้านของคุณในเขตแดนของคุณอย่ามาด่าอย่ามาสาปแช่งคนอื่นเขาในบ้านของเขามันผิดนะคะ ค่ะอย่าลืมย้ำนะคะถ้าคุณไม่รู้จักเลยอย่าลืมความหวังไม่เคยทำร้ายใครความหวังคือกำลังใจความหวังคือพลังของชีวิตอมิตรพุทธค่ะ ขอบคุณค่ะ